สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผมพี่น้องครับพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับเขยดอยแซ่บนัวครับผมพี่น้องมื้อนี้เขยดอยมากับ
สวัสดีครับผม ครับ ครับผม
ลุงโบ้ Channel ครับผมพี่น้องครับผม
ลุงโบ้ Channel ครับผม <chuckles> ได้มีโอกาสมานั่
พี่ชายเขยดอย
งกินนำกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องมื้อนี้เขยดอยพาพี่น้องมากินตำไส้ตันครับผมพี่น้องครับ มีเห็ด
ครับ
เข็มทอง อันนี้เห็ดหูหนูขาวเนาะครับเนาะพี่น้องครับ
ครับ
เห็ดหูหนูขาวผักเขยดอยก็มีสลัด
นี่เด้ เขยดอย
ไอ้ยังก่อเฮิรน
หมูกรอบ <chuckles>
หมูกรอบ
หมูกรอบครับผม
อุ้ยลืมหมูกรอบ
<chuckles>
<laughs> ครับผมผักก็มีสลัดมีผักกาดขาวมีต้นหอมมีกวางตุ้งเนาะครับเนาะพี่น้องครับ
ครับ หลายอย่างหลายแนวคือเก่าครับพี่น้อง
เอ้าบ่บอกหลายนำโลด
<chuckles> บ่เว้าหลายยายห่างเนาะครับเนาะพี่น้อง <chuckles>
<laughs> มาเด้อครับพี่น้องครับ
ครับแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง
แซ่บๆนำกันครับผมพี่น้องอู้แดงอยู่ครึ่ง
กินนำเขยดอยคือเก่าครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้องอู้
โอ้เผ็ดได้สะใจครับเขยดอย
เบิ่งสีโลด <laughs>
แน่นอนครับพี่น้องเผ็ดคักครับ
เอาแบบรสจัดๆเลยครับพี่น้อง
ครับ
เผ็ดอยู่ตัวแล้วเนาะเมืองโอ้เกือบไม่ลืมกิน
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บด้วย
สีก็เลยครับพี่น้อง
สีกเลยบ่เคยดอย
บรรยากาศลมหนาวจังหน่อยครับผมพี่น้องลมบ่อยๆ
ครับ
ของนั้นก็มีกองไฟกับของงัวครับผมพี่น้องครับ ดังไฟให้งัว
ครับ
กายให้คนพร้อมเนาะครับเนาะอุ่นไปในโตครับผมพี่น้องครับ
มาแซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
ครับผม โอ้ที่เด็ดเลยครับพี่น้องรสชาติจัดจ้าน
อืมครับ
อากาศเย็นว่อยๆกินเผ็ดๆจังหน่อยก็เหือซึมออกบาดนี้
ครับ
ผ้าแพร่เข้ามาอยู่คอมันก็สิดอดถอดดึกถิ่ม <laughs> มันเผ็ดเด้มันฮ้อนเด้บาดนี้
เขาสิเอิ้นนี่บ่แม่นอาจารย์สลายเนาะอาจารย์สลัว <laughs>
<laughs> อาจารย์สรู้บ่
ครับ
สรู้สลัวไปได้เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น ฮ้อนมาสิเป็นอาจารย์ฉลัว
<laughs>
เขยดอยจัดเมนูถูกปากลุงโบกเลยครับมื้อนี้
ครับผมพี่น้องครับ
<laughs> มานั่งนำกันคือเอาล่ะครับสองไอ้น้องครับ
ครับผม สองไอ้น้อง นั่งกินนำกันแซ่บๆครับผมพี่น้อง
<laughs> ครับ
นั่งไปนำเว้าไปนำหัวไปนำม่วนไปนำครับผมพี่น้อง
<laughs> ครับ ท่ามกลางบรรยากาศคือเอาครับพี่น้องข้างคอกงัวคือเอาครับ
ครับผม ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเนาะ
ลูกทุ่งครับผม
เฮาคนอีสานมันก็ต้องแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
แม่นเขยดอย เป็นไง กัดแล้วเนาะ
กัดเลยอ้าย กัดเอาเลย เข้ากันขนาดเนาะ
เข้ากันครับ ตำไส้ตันนี่
แดงครึ่งเลยครับพี่น้อง โน่นโจโก้สวดจานเลยครับพี่น้อง <laughs> ใส่คำใหญ่ๆจากบาทเหมือนกันนะ คำตาดูนคำตาเหลือก เสียงกับธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยครับพี่น้องกับแก่กับห้อง
เมนูนี่เต็มพงแก้มอีกแล้วเขยดอย มันแซ่บครับพี่น้อง
มันต้องเมนูที่คิดอยากเนาะครับเนาะพี่น้องครับคันเมนูใดบ่คิดอยากมันก็กินบ่แซ่บหน่อยเนาะ
แม่นครับ อืม
ใส่เห็ดเบิ่งนะ
อืม
คำใหญ่เลยครับพี่น้อง เผ็ดหลายจนน้ำตาหงหน่วยเลยพี่น้อง
อืม แซ่บดีเนาะเขยดอยเมนูนี่เนาะ
เมนูแบบ ซวงๆเลยครับพี่น้อง แม่นแท้กันอยากนอนอยากนอนเนี่ยโอ้ยตายตีหมกกอกครับพี่น้อง ลูกชายครับ ท่านนอนอยู่ครับพี่น้อง เสียงลูกชาย
หลานน้อยครับผม โอ้ คักเนาะ เขยดอย แซ่บ แซ่บ แซ่บคือเก่าหั่นนะ
คำใดก็หื้อคำนั้นพี่น้อง ทั้งหื้อเผ็ด ทั้งหื้อแซ่บ
แล้วเขยดอย มันบ่มักอัน <coughs> เห็ดหยังก็เอิ้น เห็ด
เข็มทอง
ครับ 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 แซ่บครับ
ยำพวดพวดพวดเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็มีข้อเสียของเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นอยากคาแข้ว
อาจจะแม่นครับพี่น้อง
ผู้แข้วดีๆ ก็คาแข้วก็แข้งคาดี <laughs> แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าบ่พี่น้อง
แซ่บครับ เผ็ดสะใจ
เบิ่ง ใส่มือเบิ่งนะ เบิ่งนะ ใส่เบิดได้นี่
เอาเลย
เอาเบิดได้นี่
เอาเลย
เอาเต็มๆคำเลยพี่น้อง
เต็มคำเลยครับ
คำสุดท้ายพี่น้องครับ เบิ่ง
เอาเบิ่ง
ใส่เบิ่งกันนะ
อันนี้จ่งไว้ให้บ่ เขยดอย เอาดิ จ่งไว้ให้ โอ้ เมนูนี่เด็ดครับ เด็ดคักครับพี่น้อง เผ็ดแซ่บนัวครับ
สวดจานโจโก้พี่น้อง เบิดคือเก่า มีแต่แนวพลอยๆ กรอบๆ พี่น้อง
ครับ
เห็ดหูหนูขาวก็กรอบ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เห็ดเข็มทองก็ยำพวดพวด
แม่น
ไอ้ แซ่บ เห็ด ไส้อ่อนก็กรุบกรุบกรุบเนาะ
เห็ดมันขอนทองเนาะ
ครับ
ออกแบบ
ยำแล้วมันรู้สึกม่วนในปากในลิ้นเนาะ แซ่บ
แซ่บ
เอ้า เหลือตอนหนึ่ง เอาเปรี้ยวลงตบท้ายพี่น้อง เอ้ย ไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย แซ่บนัวขนาดพี่น้องครับ เข้ากับบรรยากาศลมว้อยว้อยพี่น้องครับ
ครับ
ครับผมพี่น้อง เขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้องครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวนะครับเนาะพี่น้องครับผม ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เขยดอยเด้อครับผมพี่น้องครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็เขยดอยขอฝากไอ้ช่องลุงโบนำเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ลุงโบแชนแนลครับผมพี่น้องครับ
พี่น้อง
ครับผมพี่น้องครับ
ฝากนำเด้อครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้องครับ
ครับไอ้ช่องเขยดอยนี่นะครับ
สองอ้ายน้อง
ครับ สองอ้ายน้องครับ
ครับผม
ฝากไว้นำ ครับผม นะครับผม
ครับผมพี่น้อง
อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมพี่น้องครับ เขยดอยกับลุงโบขอลาไปก่อนครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ